สวัสดีค่ะต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเจาะแก่น
สวัสดีค่ะ
VI นะคะ รายการที่จะพาว่าที่ VI ทุกท่านมาเจาะลึกให้ถึงแก่นกับ VI ตัวจริงค่ะ
ใช่ค่ะทีน่า นี่คือรายการแรกและรายการเดียวที่เป็นความร่วมมือกันระหว่างตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย
ค่ะ
สมาคมนักลงทุนเน้นคุณค่า และ Money Channel ค่ะ
ตลอดเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ เราพาว่าที่ VI ทุกท่านมาเจาะลึกกลุ่มประกันชีวิตกันนะคะพี่พาอย่างสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะคะ เราหาความรู้กันไปละเกี่ยวกับภาพใหญ่ของธุรกิจประกันชีวิต
ค่ะ
ว่ามีความน่าสนใจอย่างไรนะคะ แล้วก็มีการเติบโตแบบไหนกันบ้าง ซึ่งข้อมูลตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่พาจะมาสรุปสั้นๆให้กับว่าที่ VI ฟังกันด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ สัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราคุยกันเกี่ยวกับเรื่องเสน่ห์ของธุรกิจประกันไปแล้ว เพราะว่าเขามีโอกาสที่จะเติบโตได้อีกเยอะมากเลยจากฐานผู้ทำประกันเดิมที่ต่ำนะคะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
แล้วนอกจากนั้นเนี่ยยังมีถึงเรื่องความท้าทายของนวัตกรรมใหม่ของการทำ
ค่ะ
Bank Assurance ที่เขาทำให้เขาได้เข้าไปใกล้ลูกค้ามากกว่าเดิมแล้วก็รู้จักลูกค้ามากกว่าเดิมค่ะ
ก็คือช่องทางที่เขาจะไป ขายผ่านธนาคารพาณิชย์
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะผ่านแบงค์นะคะซึ่งตัวนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจมากกับการเติบโตรอบใหม่ของธุรกิจประกันชีวิตในครั้งนี้ด้วย
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะสำคัญมากค่ะ
นะคะซึ่งนอกจากเรื่องของพื้นฐานต่างๆตรงนี้เนี่ยนะคะในเรื่องของตัวเลขที่จะมา confirm ซึ่งศักยภาพการทำกำไรในอดีตนะคะรวมถึง การประเมินอนาคตจากการทำกำไร 5 ปีที่ผ่านมาของเขาตรงนี้ก็สำคัญเหมือนกันแต่ว่าตัวเลขที่เราจะดูเนี่ยพี่พาบอกไว้ค่ะที่เราโอ้โหต้องดูเยอะเหมือนกัน
ค่ะ ใช่ แล้วการดูย้อนหลังอย่างเดียวเนี่ย
ค่ะ
ก็จะให้เราเห็นภาพภาพหนึ่งที่สำคัญแล้วนะคะ
ค่ะ
แต่เราควรจะดูตัวเลขดูปัจจัยประกอบกับปัจจัยอีกอย่างหนึ่งที่เราต้องดูคืออนาคต แล้วก็ความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นกับนักลงทุนค่ะ
โอ้โหซึ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวเลขนะคะเรื่องของความเสี่ยงต่างๆเนี่ยนะคะวันนี้กูรูผู้เชี่ยวชาญของเรายังอยู่กับเราต่อเนื่องนะคะแล้วก็จะมาให้ภาพที่เข้าใจง่ายๆกับนักลงทุนว่าที่ VI ที่สนใจอยากจะลงทุนในกลุ่มประกันชีวิตกันด้วยแต่ว่ารายละเอียดทุกคำถามตรงนี้นั้นจะมีคำตอบกันอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราอดใจรอสักครู่นะคะติดตามกันต่อช่วงหน้าค่ะ
ค่ะ อืม
ต้อนรับกลับเข้าสู่ช่วงวิถี VI นะคะวันนี้เราจะมาคุยกันต่อค่ะถึงการประเมินสิ่งที่ผ่านมานะคะที่พิสูจน์ผ่านศักยภาพการทำกำไรในอดีตจากตัวเลขงบการเงินต่างๆของกลุ่มประกันชีวิตนะคะว่านักลงทุนเองจะมีวิธีประเมินกันอย่างไรนะคะและคุณสมบัติของผู้ชนะในกลุ่มนี้เราต้องดูอะไรกันบ้างพูดคุยกันกับกูรูผู้เชี่ยวชาญของเราค่ะคุณพิชาสิริโยธินนะคะซึ่งปัจจุบันเป็นรองกรรมการผู้จัดการบริษัทสหประกันชีวิตจำกัดมหาชนแล้วก็เป็นวิทยากรจากทางด้าน TSI ด้วยค่ะคุณพิชาสวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีครับ
ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้พูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสัปดาห์ที่แล้วเราทราบกันไปแล้วว่าธุรกิจประกันชีวิตเนี่ยมีเสน่ห์มากพอสมควรเลยใช่ไหมคะพี่พาคะ
ครับผมครับ
ใช่ค่ะน่าสนใจมากในเรื่องของการเติบโตแล้วก็
ใช่ครับ
ค่ะ
ในเรื่องของความจำเป็นต่อชีวิตของคนในสังคมอะนะคะ
ใช่แล้วค่ะธุรกิจประกันบ้านเราตอนนี้ก็เริ่มแข่งขันกันอย่างดุเดือดมากขึ้นเรื่อยๆด้วย
ครับผม
น่าตื่นเต้นขึ้นเรื่อยๆค่ะ
ค่ะ
คราวนี้เนี่ยอยากจะถามจริงๆนะคะว่าเวลาการแข่งขันนะคะก็จะมีผู้ชนะคนที่วิ่งเข้าที่หนึ่ง
ค่ะ
อือฮึ
คนที่เป็นผู้ชนะค่ะเขาจะต้องมี Key success factor หรือกุญแจแห่งความสำเร็จยังไงล่ะคะเพราะว่าถ้าในความเห็นพาเนี่ยเป็นผู้บริโภคประกันชีวิต
ค่ะ อืม
ก็มองว่าเอ๊ะแต่ละบริษัทก็มีผลิตภัณฑ์หน้าตาคล้ายๆกันมี Whole Life เหมือนกัน
อือฮึ
อืม
Credit Life
อือฮึ
saving เหมือนกัน
ประกัน Saving เหมือนกัน
อือฮึ
ต่างกันยังไงคะ
อืม
ครับผมคงมองว่า อันที่หนึ่งนะครับก็คงจะต้องเรื่องของ Product
ค่ะ
ค่ะ
นะครับคงจะต้องให้มีความหลากหลายจากตลาด
อืม
อืม
นะครับอย่างที่คุณพาว่าครับว่า Product อาจจะคล้ายกันแต่จริงๆแล้วมันไม่มีบริษัทไหนที่ขาย
ค่ะ
Product เหมือนกัน 100%
อืม
อ๋อ
อาจจะต้องมีการแตกต่างกันเล็กๆน้อยๆเพราะฉะนั้นใครสามารถฉีกตลาดออกมาได้ก่อนคนนั้นก็จะเป็นผู้นำ
ค่ะ
นะครับขณะเดียวกันตัวที่2ก็คือว่าเรื่องของช่องทางการขาย
อืม
อืม
ค่ะ
นะครับสัปดาห์ที่แล้วเราพูดถึงว่าจะมีช่องทางเรื่องของตัวแทน
ค่ะ
มีเรื่องของช่องทางทางด้าน Bancassurance
อืม
ค่ะ
เป็นหลักเพราะงั้นถ้าเกิดลองมาดูตัวเลขสถิติออกมานะครับ5อันดับแรกที่ Market Share สูงสุดในตลาดก็คือเป็นบริษัทที่มี
ค่ะ
partner กับธนาคาร
อืม
อ๋
อ
ทั้งนั้นนะครั
อ
ืม
บอันสุดท้ายอาจจะกำลังมาแรงบ้างก็คือเรื่องของ
ค่ะ
ตัว CSR เรื่องของ การให้บริการ
Branding อืม
กับลูกค้าอะไรต่างๆพวกนี้
ค่ะ
ค่ะ
ก็อาจจะมีผลในการดึงดูดให้ลูกค้าเข้ามาหาเราบ้าง
อ
อื
ครับผืม
ม
โอเคนั่นคือคุณสมบัติของผู้ที่จะชนะได้ในกลุ่มประกันชีวิตนะคะซึ่งณ
ค่ะ
ครับผม
ปัจจุบันเนี่ยกำลังแข่งกันแบบฝุ่นตลบเลย
ต้องเก่ง
ใช่ครับ
นะคะ
กันมากทีเดียวนะคะถึงจะชนะค่ะ
ครับผม
ใช่ค่ะแต่ว่านอกเหนือจากนั้นพอฟังดูตรงนี้อีกส่วนหนึ่งที่นักลงทุนหลายคนเนี่ย
ครับ
มีข้อพิจารณากันก็คือแสดงว่าบริษัทประกันที่มีแบงก์หนุนหลังอยู่เนี่ยน่าจะได้ข้อได้เปรียบในระยะยาวมากพอสมควรนี้ถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับ
อืม
ใช่ครับ
ทำไมมันถึงต้องเป็นแบบนั้นแล้วบริษัทอื่นๆที่ไม่ได้มีแบงก์เป็น partner เขาจะมีวิธีหรือว่ากลยุทธ์การเข้ามาแย่งชิงส่วนแบ่งการตลาดตรงนี้ยังไงคะ
ครับผมชอบที่จะใช้คำพูดบอกว่า เรารู้จักลูกค้าของเราไหม
ค่ะ
นะครับ
อืม
สมมุติว่าผมเป็นตัวแทนประกันชีวิต
อืม
ผมเข้าไปหาคุณทีน่า
ค่ะ
ผมรู้แต่ว่าคุณทีน่าเป็นสุภาพสตรีรายหนึ่งอายุไม่ถึง30ปี
อืม ค่ะ
ทำงานอยู่ที่ตลาดหลักทรัพย์
อา
แต่รายได้ต่างๆเนี่ยผมไม่ทราบเลย
อาค่ะ
ใช่ไหมครับสถานะทางครอบครัวเป็นยังไงผมก็
อ๋อ
อืม
ไม่ทราบ
ค่ะ
เพราะงั้นผมจะเข้าไปเสนอ Product กับคุณทีน่าเนี่ยค่อนข้างยากที่จะให้ถูกใจ
อืม อืม ค่ะ อา
ค่ะ
แต่ถ้าคุณทีน่าเดินเข้าไปที่เคาน์เตอร์ธนาคาร
ค่ะ
เข้าไปฝากเงินกับธนาคาร
อืม
ธนาคารจะรู้ทันทีเลยว่าคุณทีน่ามีเงินอยู่เท่าไหร่
อืม
สมควรที่จะเปิดการขาย
<chuckles>
อา
หรือไม่เปิดการขาย
อ๋อค่ะ
ใช่ไหมครับแล้วก็ควรจะเปิดการขายด้วยจำนวนทุนประกันภัยเท่าไหร่เบี้ยประกันภัยเท่าไหร่
ค่ะ อ๋
อืมค่ะเพราะฉะนั้น
นะครับ
อ
เรื่องของข้อมูลก็จะมาเป็นข้อได้เปรียบตรงนี้
ใช
ค่ะ
ส่วนบ่ริษัทเล็กๆเองก็ต้องหาช่องทางกันต่อไปเหมือนกัน
ก็ต้องพยายามทำการบ้านให้มากขึ้นหรือหาช่องทางอื่นๆ
อา อืม
ขึ้นมา
อืม
ค่ะโอ้โฮสุดยอดเลยการแข่งขันใน
ครับผม
ต้อง
อุตสาหกรรมนี้
ต้องรู้ลึกรู้จริงจริงๆนะคะเห็นข้อมูลกันขนาดนั้น
อืมใช่
ครับผม
ค่ะ
ค่ะ
คราวนี้เนี่ยพอพูดกันถึงเรื่องการแข่งขันฝุ่นตลบแล้วอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
ก็ชักกังวลแล้วค่ะในฐานะนักลงทุนเนี่ยนะคะว่าในอนาคตเราจะได้เห็นสงครามทางด้านราคา
อืม อือฮึ
อืม
ของธุรกิจประกันภัยแต่ละเจ้าเพื่อที่เขาจะมาแข่งกันลดราคาเพื่อแย่งลูกค้ากันไหมคะ
อืม
ครับผมเรียนได้เลยว่าไม่มี
ค่ะ
นะครับไม่มีนะครับเนื่องจากข้อกำหนดของกฎหมายคือพระราชบัญญัติประกันชีวิต
อืมค่ะ
อืม
นะครับ2535แก้ไขฉบับที่2 2551ในพระราชบัญญัติเนี่ยกำหนดไว้เลยว่าแบบประกันและอัตราเบี้ยประกันภัยที่ออกขายให้แก่ประชาชนจะต้องได้รับความเห็นชอบจากสำนักงานคปภ.
ค่ะ
อื
นะครับ
ม
อ๋อ
ทีนี้ในถ้าเกิดพูดถึงเรื่องของอัตราเบี้ยประกันภัย
ค่ะ
มันก็จะมีสูตรที่นักคณิตศาสตร์คำนวณตายตัวอยู่แล้ว
ค่ะ อืม
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของสงครามคงไม่เกิด
อืม
นะครับ
อืม
เพราะว่าทางคปภ.เนี่ยซึ่งเป็นหน่วยงานที่ดูแลผู้ออกประกันภัยอยู่เขาคงไม่ชอบที่จะให้บริษัทขายเบี้ย
ค่ะ
อา
ในอัตราที่แพง
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าผู้ออกประกันภัยเสียผลประโยชน์
อืม
ค่ะ
ขณะเดียวกันถ้าเผื่อเราขายเบี้ยประกันภัยแก่ลูกค้าในอัตราที่ต่ำเกินไปก็จะส่งผลให้ฐานะการเงินของบริษัทในอนาคต
ค่ะ อา
ขาด อะไรฮะซดเซไปได้ไม่
ค่ะ
<chuckles> ค่ะ
มั่นคง
อืมอันนี้ก็คือดูแลให้กับผู้เอาเบี้ยประกันนั่นอีกนั่นแหละ
ครับผม ใช
ปลอดภัยทั้ง
่
ใช่ไหมคะ
สองฝ่ายใช่ไหมคะ
ครับผมใช่ครับ
เออเพราะฉะนั้นเราจะไม่เห็นเราอย่างงี้เราก็ไม่ต้องไปเปรียบเทียบแล้วสิคะราคาเวลาเราจะทำประกันชีวิต
ใช่ครับไม่ต้องเปรียบเทียบครับเพราะว่าแบบประกันของทางบริษัทเนี่ยไม่มีแบบไหนที่ว่าเหมือนกันเป๊ะๆไม่มีเลย
อ๋อ อ๋
อ๋อโอเ
ครับอาจจะ
อ
ค
คล้ายกันบ้าง
ค่ะ
ค่ะเออความรู้ใหม่นะคะ
นะครับ
ดีเลยค่ะ
สุดท้ายก็คือไปดูที่เรื่องของการ customize ให้เหมาะกับตัวเราเอง
ใช
ค่ะ
่ดูว่า
ใช่ไหมคะ
ตรงกับความต้องการของเราไหมแล้วก็เบี้ยประกันภัยเนี่ยอยู่ในวิสัยที่เราจะชำระได้ตลอดอายุ
อืม อืม อา
อืม
สัญญาหรือเปล่า
อ
อืมโอืเคค่ะพอ
ม
ครับผม
ฟังดูตรงนี้พอเข้าใจในภาพของเรื่องของกลุ่มอุตสาหกรรมประกันชีวิตในประเทศไทยมากยิ่งขึ้นนะคะ
ครับผม
ก็เลยข้ามกระโดดมาค่ะว่าสำหรับนักลงทุนเองที่สนใจการลงทุนในกลุ่มประกันชีวิตจริงๆแล้วตัวเลขหลายๆตัวของกลุ่มประกันชีวิตเนี่ยแอบเข้าใจยากอยู่เหมือนกันถูกต้องไหมคะอยากจะให้คุณวิชาอธิบายให้เข้าใจง่ายๆสั้นๆสักนิดหนึ่งแล้วกันค่ะว่าตัวเลขสำคัญๆในงบการเงินที่เราจะสามารถ
ครับผมครับ
เช็คแล้วก็พิสูจน์ได้ว่าศักยภาพการทำกำไรในอดีตที่ผ่านมาเขาพอใช้ได้แล้วก็เข้าข่ายหุ้นคุณภาพของกลุ่มประกันชีวิตมีอะไรบ้างคะ
ครับ ถ้าเปิดในแง่ของนักการเงินทั่วๆไปนะครับก็คงจะต้องดูเรื่องของกำไรเมื่อเทียบกับส่วนของผู้ถือหุ้น
ค่ะ อืม
ใช่ไหมครับผลตอบแทนเมื่อเทียบกับสินทรัพย์ลงทุน
ค่ะ
อะไรต่างๆความสามารถในเรื่องของการก่อหนี้
อืม
นะครับแล้วก็เหนืออื่นใดถ้าเปิดในดูราคาในตลาดก็ต้องมาดูเรื่องของ
ค่ะ
PE
อืมซึ่งใช้ได้กับอุตสาหกรรมนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ไหมครับ ยังใช้ได้ครับเป็นตัวพื้นฐาน